วันนี้วันสงกรานต์
สวัสดีแซม หยุดหยุด
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ โอ้ไม่นะลาหมาชายทำไงดี
เฮ้ยทำอะไรของแกนะเฮ้ย
วันสงกรานต์ สวัสดีฉันคือแซมนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับหรือว่าใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็สามารถ donate ได้ทาง TrueWallet ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ Nether Reactor ทางช่อง MCPA Team ด้วยนะครับ
คุณแซมคุยกับใครอยู่อะ
ก็ ไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอก
เร็วเข้าคุณแซมเราจะไปกันแล้วนะ
ไปก็ได้ไปก็ได้โอ้อะไรนักหนาวะ
ซับเนลให้ด้วย